สวัสดีครับผู้ชม ก็วันนี้ก็เป็นวันหยุดใช่ไหม
อ่าใช่ฮะ
หยุดห้าวันแต่ว่าวันนี้เราก็ไปเราก็บอกกับกทมเองก็มีหลายคนที่ไม่ได้หยุดหรอกนะ อย่างวันนี้เราไปเยี่ยมคุณหมอที่ราชพิพัฒน์ก็เจ้าที่สาธารณสุขก็ไม่ได้หยุด คืนนี้เลยแวะมาเยี่ยมเจ้าที่กลุ่มหนึ่งที่ก็ไม่เคยได้หยุดเหมือนกัน
ฮะ
เจ้าที่เก็บขยะนะตอนนี้เราอยู่ที่อ่อนนุช เท่าไหร่วะแปดสิบหก
แปดสิบหกครับ
แปดสิบหกนะก็เป็นกองขยะอ่อนนุชนะนี่อันนี้วันนี้เราจะมาดูการเดินทางของขยะกัน เพราะขยะเนี่ยมันเหมือนกับของวิเศษนะ วิเศษไง
ก็
คือทิ้งไว้แล้วเช้าหายหมดอ่ะ
วิเศษยังไงฮะ อ๋อ
ถูกป่ะไปไหนก็ไม่รู้ถูกป่ะนั่งคุยกันละวันนี้วันนี้อะไรนะวันนี้เรามาเยี่ยมแล้วเอาเราเอาเลาะเอาเงาะมาครึ่งตัน มาแจกเขาพอดีไปรู้จักสวนก็เลยเหมาเก็บปุ๊บเนี่ยเสร็จกี่โมง
ประมาณหกโมง
แล้วออกกี่โมง
ออกจากบ้านห้าทุ่ม
ห้าทุ่มเสร็จหกโมงเช้า
ครับ
ก็คือไล่เก็บไปเรื่อย
ใช่ครับ
ไปเรื่อยแล้วก็พอเสร็จปุ๊บมามาที่หัวกอง
ใช่ครับ
คำว่าหัวกองคือหัวกอง
มาเทเทขยะเสร็จแล้วก็รถมามาจอดเก็บ
อ่าแต่ว่าก่อนเก็บก็ขายขายของก่อน
ใช่ครับ
เขาจะแยกขยะไงก็บางส่วนก็ขายก็เอา เป็นรายได้เสริม
ครับใช่ครับ
แต่วันนี้เรามาให้กำลังใจเขามาดูว่าเป็นยังไงเพราะว่าเราก็ไม่เคยมาดูนะว่าขยะเป็นยังไงเส้นทางขยะอะไรเงี้ย เออก็รู้แล้วว่าเออผมไม่ได้เพิ่งรู้ว่าคอนโดเยอะนะ ก็ร่วมงานเรานะนะกำลังใจเขาหน่อย อ่ะ
ไปไหนดีฮะอาจารย์
เดี๋ยวก็ติดรถเขาหน่อยแล้วกันไปดูหน่อยว่าทำงานไงนิดนิดหน่อยหน่อย หนูจอดรถไปนี่เลยเหรอ
ใช่ฮะเดี๋ยวค่อยกลับมาฮะ
มาแท็กซี่
ใช่ครับผม
เออ ไปด้วยพี่รัน เฮ้ยรถคันใหม่เว้ย คนนี้พี่นิรันดร์เป็นพนักงานขับเรา เหมือนกับว่าบางทีเรานึกว่าเฮ้ยทิ้งไว้เช้าเช้าโอ้โหขยะหายหมดเลย แต่นี่แหละชีวิตของพี่นิรันดร์กับทีมงานนี่แหละคือผู้นำขยะไปสู่ จุดหมายปลายทางแล้ว นี่เนี่ยคนขับก็ไม่มีวันหยุดนะเสาร์อาทิตย์ก็ ขับตลอด
ขับตลอดครับ
วันหยุดห้าวันนี้ได้หยุดไหมเนี่ย
ไม่ได้หยุดเลยครับ
นะ
ถ้า
ก็
ถ้าเขาหยุดทิ้งขยะก็จะหยุด
เออเอางั้นพวกเราอยากจะให้พี่นิรันดร์ได้หยุดกลับบ้านก็หยุดทิ้งขยะเออเฮ้ยคำคมเว้ย
<laughs>
ถ้าอยากให้ผมหยุดก็หยุดทิ้งขยะเออ
ขณะนี้มีคนร่วมเก็บขยะกับเราอยู่ที่สองหมื่นสองพันสองร้อย
ครับผมพี่รันเรียบร้อยดีนะนี่ถนนอะไรนี่พัฒนาการ
ครับผม ครับ
ลงอุโมงค์ได้ไหมคันนี้
ได้ครับ
อ่า
เย็น
ก็คือขยะเนี่ยมันเหมือนของพิเศษเนาะ เราทิ้งไว้แล้วตอนเช้ามันก็หายไป แต่ว่า มันไม่ใช่ง่ายๆนะอย่างรถคันนี้ก็เป็นรถขนาดห้าตันนะครับ พี่นิรันดร์ก็เป็นคนขับ ถ้าเกิดโซนแถวเนี้ยโซนแถววัฒนาแถวสวนหลวงเนี่ยเขาก็จะไปเอารถขยะที่อ่อนนุชแปดสิบหก รถหนึ่งคันก็จะมีคนขับหนึ่งคันแล้วก็มีพนักงานอยู่ข้างหลังสี่คน ก็จะไล่เก็บไปเนี่ยนะ ก็ไปถึงเช้าเลย เก็บบ้างแยกบ้างพอตั้งหกโมงเช้าก็จะขับรถกลับไปที่อ่อนนุชใช่ไหม
ครับผม
ขยะที่เขาแยกมาบางส่วนก็จะขาย แล้วที่เหลือก็จะไปเท ส่วนหนึ่งก็จะไปเข้าเตาเผาจะไปฝังกลบบ้างอะไรเงี้ย นั้นขยะทุกชิ้นต้องมีที่มาที่ไปนะมันไม่ใช่หายแบบแต่ว่ากิจกรรมส่วนใหญ่เราจะไม่เห็นมันก็จะเริ่มงานเนี่ยเที่ยงคืน ถึงหกโมงเช้า นั้นผมว่าต้องพยายามโอ้มีอุบัติเหตุนะครับคัดแยกขยะนะเลือกขยะแล้วก็ลดขยะให้น้อยลงนะ